สบายดีเด้อมื้อนี้กะสิทำแกงหนูไวเนาะ กินคือเก่าเนาะ มื้อนั้นก็ไปยิงไปได้ได้มาสองตัวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะนี่ หนูไวแห้งเนาะตัวนี้เนาะหนูไวแห้งนี่กะ เฮ็ดแกงนี่แซ่บ ที่สุดเนาะ ก็ลองติดตามข้าพเจ้าไปเนาะ แกงหนูไวของเฮานี่กะบ่จำเป็นต้องใช้หยังหลายนะมีแต่ หนูไวสองตัวแล้วก็เครื่องเทศมันยังก็มีแต่เท่านี้เนาะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ กินแบบธรรมชาติแบบนี้ก็ถือว่าอร่อยที่สุดแล้ว หัวสีไข่นี่ก็ใส่ก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ถ้าให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะ นี่ เดี๋ยวนี้ก็ถ้าให้ประมาณสิบนาทีเนาะ ก็สุดแล้วเพราะว่าชิ้นแห้งนี่ก็ สุกไวกว่าฮะ นี่ เดี๋ยวนี้ก็ได้เวลาแล้วเด้อ ชิ้นลงไปเนาะ นี่ สุดยอดเลย ชิ้นหนูวายแห้งนี่ เห็นกินยากเลยเนาะ ใส่เกลือ หลายป่อ เนาะซะ เดี๋ยวนี้ก็ทาให้ประมาณสิบนาทีเนาะ ก็สุดแล้วเพราะว่าชิ้นแห้งนี่ก็ สุกไวกว่าฮะ สุดแล้วเด้อพี่น้องเฮา สุดยอดเลย กินอกหลายเลยเนาะวันนี้ก็เลยกินแกงหน่อยนะ อ่า น่ากิน ดูเด้อพี่น้อง สุดยอดเลย กินเบ็ดธรรมชาติแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง
อ้าว มันนำมา โอ้ในดาวเตะช้างช่วย ตอนนั้นนั่นจ้ะ
วางนะ
มาเจอเนาะหรอ มันจะตอนกินเก่งเลยค่ะแต่คนรออ่ะ ถูกโลแล้ว
หมา 情况什么呀？那么装这样啊？
Cái sao nó chân đàn gì ra mình nghiêng kinh ở bên bưng
我不 是到哪里了？
nghiêng kinh liên
<laughs>
啊
那他们来搞搞不管这话，
Mới sao cái dòng tư cái dòng này nó
我去没带了爸爸哎。
啊，不要管。
cái dòng của con mẹ
ừ như bữa mà
nè cái lúc cái cái dòng lúc xe nè lúc qua con nè
那么也路。
ừ chào thế nào nó
啊，
cái tờ hiểu rồi
啊，那你，那你啊，
ừ cái gì nó nữa
嗯，
có đã không ừ
老老老哎，
nó nó lo đấy.
嗯，嗯，还有，
ừ
哦，啥呢？我我打好，
hay để nào
哦，现在帮我打好水，
nó nhấp quá nè nè ừ
不行了，
áo nhấp quá hết cả mà chỉ nó nhấp quá hả
是是是，那
nó cũng nó อ้าว ดูเตี้ยมันกับปืนมันจัดใจ
เราทันทอละอ่ะ
นั่นพอละ
เอาใส่ได้เต็มตัวนะ
ใส่ไปใส่หนึ่งใช่อ่ะ มอเลยนะน้องกับป้าเลย ไอ้แบบที่เตี้ยไหนที่ท้อง
เอาเสียจากคนลอยเอาแต่ไอ้เนื้อนะ ไหนเปล่า
เอาเตี้ยมีอย่างนั้นใช่น้องใช่ ลอยเลยเอาเตี้ยให้ปก ใครเต้าใครเต้า หลานเราห้องเลยใครกัน อืม จะ做ตำตัวฮะ อืมไม่ชอบปัวอืม อืม ก็เลยน้องใส่ที่ปัวเหรอ เนาะ เนาะ ก็สิน้องใส่ที่ปัวเหรอ อืม อืม
อ่า เลยก็ชิบะ
นั่นใส่ที่ปัวให้มันใกล้อ่ะ
อืม tóm lại tóm lại tóm lại.